Strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
สวัสดีครับผมโอครับผู้จัดการฝ่ายขายที่ Nissan บี ที เค สาขาสิบเก้า วันนี้ผมจะมา รีวิวเจ้าตัว Navara ที่มีชุดแต่งเต็มแล้วนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนจากตัว Navara ตัวเดิมมีอะไรบ้างเดี๋ยวนี้ผมพามาดู เริ่มที่ด้านหน้าก่อน ก็คือไฟหน้า จะมีตัวครอบไฟหน้านะครับ มันจะทำให้รถดูดุดันมากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งจุดเด่นที่ Navara เด่นอยู่แล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของไฟหน้าครับที่เป็นตัว Quad แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์สี่ดวงเลย ซึ่งทำให้รถดูดุดันมากขึ้น แล้วถ้าใส่โคมตัว ครอบไฟหน้าไปแล้วครับ ยิ่งดูหล่อขึ้นเยอะเลย มาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้ครับ เปลี่ยนล้อเป็นล้อของ Fuel นะครับ ยางจะเป็นของโอตานินะครับ แล้วก็เพิ่มความสูงนะครับ ให้กับเจ้าตัว Navara นี้อีกสองนิ้ว รถก็จะดูสูงขึ้นนะครับ จากเดิมความสูงของ Navara ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เพิ่มขึ้นอีกสองนิ้ว แล้วก็ด้านข้าง ด้านหลัง เด่นๆเลยครับ ใส่เจ้าตัว roll bar ชุดนี้เข้าไปครับ รถดูบึกบึนมากขึ้น
You are now about to witness the strength of street knowledge.
ส่วนของไฟท้ายนะ ก็จะครอบไฟท้ายให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ มาต่อกันที่กันชนด้านหลัง กันชนด้านหลังอะครับ จะเป็นของออปชั่นนะครับ เปลี่ยนกันชนปุ๊บดูดีมากขึ้นดูหล่อมากขึ้นนะครับ ในส่วนของห่วงครับ ถ้าลูกค้าชอบห่วงสีไหนครับ ก็คือสามารถเลือกได้นะครับ จะมีสีแดง สีดำ สีเหลือง หรือว่าลูกค้าอยากได้สีอะไรที่เป็นพิเศษนะครับ ก็บอกได้ ทางเราจัดให้กับทางลูกค้าได้นะครับ
You are now about to witness the strength.
จุดหนึ่งที่ดูหล่อเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือ roll bar ที่มีไฟด้านบน
You are Now about to witness.
ก็มาต่อกันในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือ Navara ครับมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ให้กับทางลูกค้า ก็ในส่วนของ ฟรี warranty ตัวรถก็เป็น ห้า ปีนะครับ ถ้าลูกค้าอยากใช้เงินออกรถน้อยอะครับ ก็ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่าติดขัดในเรื่องของไฟแนนซ์หาเคยไปยื่นไฟแนนซ์แล้วไม่ผ่านการพิจารณาไฟแนนซ์นะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วถ้าลูกค้าอยากคุยเป็นการส่วนตัวอยากได้ชุดแต่งแบบไหน หรือมีข้อสงสัยแบบไหนครับ ก็แนะนำให้โทรมาหาได้นะครับ ที่ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ด้านบน ก็วันนี้ผมขอฝาก Navara ไว้ด้วยนะครับ
You are now about to witness the strength of street knowledge.